หนูเฟมเปได้ไหมคะใครไม่พายหนูพายนะเฟมเปอะ ดูหนังออหนังดูดูหนังสิคะหนังดูคือยังไงน้องพิมพ์นอนไปยังอะหนูไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยพี่ต้าวPim ตื้อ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  น่ารักจนฉันไปไหนไม่ได้แล้ว พี่เออพิมพ์ พิมพ์ครับนอนไปยังครับเอ้ยมันไม่ได้ยินเสียงอะพิมพ์พิมพ์นอนยังนอนยังครับได้ยินครับนอนยัง
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ยังครับ
คุยเป็นเพื่อนหน่อยไลฟ์อยู่พิมพ์น่าจะรู้ดี
ได้ครับใช่หนูดู
ได้ครับ <laughs> ทุกคนเห็นไหมพิมพ์ดูหนูอยู่
เมื่อก่อนเสร็จแล้วก็ดูพี่พยายามต่อ
เขาบอกว่าห้ามนอนดึกนะพิมพ์แต่ว่าเรานอนดึกมากเลย
เมื่อวานนอนดึกมากเลยค่ะว่าเราถ่ายคลิปเต้นแล้วก็เราดึกมาก
เอิมก็นอนดึกเหมือนกัน อ๋อใช่ถ่ายคลิปเต้นอืมอืมถ่ายคลิปเต้นอืม
ถ่ายคลิปเต้น
เฟมเป หายเกินพี่ซัดจังแล้วเหรอน้องพิมพ์พิมพ์
อะไรของ
เขินพี่ซัดปะ ทุกคน
เขินอะแล้วว่าในไลฟ์หนูพูดน้อยมากเพราะหนูเขินพี่ซันมาก
จริงเหรอ พี่ซัดโทรไปหาเหรอ
หืมไม่มาว่าหนูมาวานมาว่านพี่ซัดโทรมาแล้ววันนี้หนูก็เลยโทรหาพี่ซัด
อืมพิมพ์หายหน้าแดงหรือยังครับมีคนถาม
เขินอะวันที่แพมโทรหาพี่ออนเนี่ยพี่ปอก็เขิน
พิมพ์ ไม่เอาไม่กล้า
เขินอะ
ต้องใช้ความกล้าระดับสูงมากที่จะโทรหาสองคนนั้น
ใช่ตอนแรกหนูก็ไม่กล้า
เป็นรุ่นพี่ที่ไม่กล้าโทรหา ใครเจ้าเล่ห์ที่สุดในรุ่นสามพิมพ์ว่าใคร
อืมแพนเค้ก
ใช่ไหมเขาก็ว่าแพนเค้กเหมือนกัน
แพนเค้กเจ้าชู้มากเลย
ทุกคนเห็นไหมแพมกับพิมพ์อะเผาแพนเค้กเรียบมากแบบพรึบไหม้เกรียมค่ะทุกคน
สรุปแพนเค้กเผาคืนไม่หนูไม่มีอะไรให้เผาเลยไม่มีอะไรให้เผาคือไม่กลัว
<laughs> ก็คือ ก็คือเละ <laughs> ไม่จริง เขามีอะไรเผาพิมพ์เยอะมาก <laughs> อืม ไม่มีอะไรแล้วอะ <laughs> Love O R N ใช่ค่ะทุกคนบ๊ายบายไปละ คิดไม่ออกละ <laughs> ก็ได้
โอเคบ๊ายบาย ฝันดีฮะ
สวัสดีฮะ ทุกคนสนับสนุนให้แพมแพมแกงเพื่อนไม่ไหวนะครับ